คุณราศีพฤษภครับดวงชะตาในเดือนนี้นะครับจัดอยู่ประเภทสวรรค์สั่งเฮงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักครอบครัวเฮงไปหมดเลยนะครับเฮงมากๆไม่รู้จะเฮงอะไรนักหนาครับ ถามถึงเรื่องหน้าที่การงานมีไพ่ใบนี้ครับพระราชินีพระจันทร์ครับพระราชินีพระจันทร์ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับคุณเป็นคนเก่งนะครับมีความรู้มีความสามารถเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับดวงชะตาในเรื่องหน้าที่การงานไม่ดีนะครับจะไปสมัครงานที่ไหนเอ่ยก็ไม่มีคนรับนะครับจะทำงานประจำอยู่เนี่ยนะครับเจ้านายก็ไม่เคยเห็นหัวเลยนะครับไม่เคยมีใครเห็นหัวเลยความก้าวหน้าก็ไม่มีในที่ทำงานนะครับทำมาค้าขายก็ไม่มีใครเดินเข้าร้านเลยนะครับงานร้านเนี่ยเงียบไปหมดเลยนะครับต้องบอกนะครับจังหวะนี้เดือนนี้ดีมากๆเลยนะครับจะไปสมัครงานที่ไหนนะครับก็จะมีโอกาสนะครับมีคนเรียกไปสัมภาษณ์งานแล้วในอนาคตข้างหน้าก็มีโอกาสได้งานใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมด้วยนะครับหรือนะครับทำงานประจำอยู่นะครับจากที่หัวหน้าไม่เคยเห็นหัวนะครับเริ่มเห็นหัวแล้วนะครับใช้คำว่าเริ่มเห็นหัวนะครับยังไม่เห็นเต็มหัวเท่าไหร่นะครับถามถึงเรื่องค้าขายก็ต้องบอกนะครับค้าขายเริ่มดีแล้วนะครับจะเริ่มมีลูกค้าเดินเข้าร้านนะครับจาก1คนเป็น2คน3คนมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเลยนะครับถามถึงเรื่องเงินเงินทองทองมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่ Temperance ครับไพ่ Temperance ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับดวงการเงินการทองมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมีอะไรบ้างนะครับก็คือเงินทองมันจะเริ่มไหลมาแล้วนะครับจากก่อนหน้านี้เงินทองเนี่ยนะครับมันฝืดเคืองไปหมดเลยนะครับกว่าจะได้สักบาทนึงเนี่ยโอ้โหเลือดตาแทบกระเด็นเลยนะครับเดือนนี้นะครับเงินทองมาประเภทไหลปื๊ดไหลปื๊ดไหลปื๊ดเข้ามาเลยนะครับดีมากๆเลยนะครับที่แต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับเงินกินมีนะครับแต่เงินเก็บยังไม่มีนะครับเพราะว่าอะไรนะครับได้เงินมานะครับคุณต้องไปใช้หนี้ใช้สินที่คุณก่อไว้ก่อนหน้านี้นะครับดูแล้ว เงินจะเก็บเนี่ยลำบากนะครับเดือนนี้นะครับเพียงแต่ว่าเงินกินเนี่ยมีแน่นอนนะครับอีกอย่างหนึ่งอยากให้ระวังก็คือนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับดูเหมือนเดือนนี้ค่าใช้จ่ายเยอะไปหมดเลยครับ ถามถึงเรื่องความรักครอบครัวมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่ Lover ครับไพ่ Lover นี่ก็ต้องบอกนะครับกับเรื่องความรักครอบครัวดีมากเลยนะครับรักใคร่ปองดองจูจุ๊บกอดจูบกันทั้งวันมีความสุขมากเลยนะครับถึงแม้นะครับบางครอบครัวบอกว่าเฮ้ยมันจะรักกันอะไรขนาดไหนมีปากเสียงกันทั้งวันทะเลาะกันทั้งวันนะครับมีตบตีกันพอท้วมๆเนี่ยก็ต้องบอกนะครับเรื่องพวกนี้นะครับในสังคมปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับมีทะเลาะกันบ้างเอาพอท้วมๆนะอย่าให้หนักหนาสาหัสนะครับพอท้วมๆทะเลาะกันบ้างเนี่ยนะครับเรื่องปกตินะครับอย่าไปคิดอะไรมากครับ ถามถึงเรื่องความรักคนโสดมีไพ่ใบนี้ครับสี่ไม้เท้าครับสี่ไม้เท้าในสำรับเนี่ยดีมากๆนะครับในเรื่องความรักเลยนะครับดียังไงนะครับคุณอาจนะครับมีโอกาสจะได้เจอใครสักคนนะครับต้องตาต้องใจนะครับแล้วต้องบอกนะครับคนคนนี้พิเศษกับคุณมากๆเลยนะครับเป็นคนที่แบบชอบอะไรเหมือนกันอ่ะสมมติว่าคุณชอบอาหารหวานเขาก็ชอบอาหารหวานนะครับถ้าคุณชอบไปเที่ยวทะเลเขาก็ชอบไปเที่ยวทะเลนะครับดูเหมือนนะครับอะไรต่างๆเนี่ยเขาคล้ายๆกับคุณมากเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับคบกันไปศึกษาดูใจกันให้ดีนะครับก็มีโอกาสนะครับผูกข้อไม้ข้อมือจูงกันเข้าประตูวิวาห์ก็เป็นไปได้เลยนะครับ ไม่ว่าชีวิตคุณจะเป็นไงในวันนี้นะครับขอให้คุณรวยๆเฮงๆปังๆครับ
สนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ID LINE ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ